สวัสดีค่ะเด็กๆเด็กๆค่ะช่วยคุณครูหน่อยด้วยค่ะช่วยคุณครูหน่อยด้วยดูสิคะมีสัตว์วิ่งไล่ตามคุณครูหน่อยค่ะคุณครูจะมาเรียกมาสอนเด็กๆดีค่ะเด็กๆช่วยคุณครูหน่อยด้วยค่ะ โอ้ยเหนื่อยจังเลย
วิ่งมาเหนื่อยเลยค่ะเด็กๆเอาละค่ะ สัปดาห์นี้ เรายังอยู่ในหน่วยสัตว์เพื่อนรักนะคะเด็กๆเราได้เรียนรู้ ชื่อสัตว์ต่างๆและที่อยู่อาศัยของสัตว์ใช่ไหมคะ สัตว์ที่อยู่บนบก สัตว์ที่อยู่ในน้ำ และสัตว์ที่อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีน้องหมาน้องแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักด้วยใช่ไหมคะ และสัตว์ที่นำมาทำเป็นอาหารรับประทานได้ วันนี้ค่ะคุณครูจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะ เด็กๆอยากไปไหมคะ ใครอยากไปยกมือขึ้นเลยค่ะ เราจะไปดู สัตว์ต่างๆไปดูนิสัยของสัตว์ แต่ละประเภทว่ามีนิสัยเป็นอย่างไร ไปดูสัตว์ที่ดุร้าย มีทั้งสัตว์ที่อยู่บนบก มีทั้งสัตว์ที่อยู่ในน้ำและสัตว์อื่นๆอีกเราไปกันเลยนะคะ เรามาดูนิสัยของสิงโตกันค่ะ สิงโตเป็นสัตว์ที่ดุร้าย มีลำตัวใหญ่ มีขาสี่ขา มีขนสีน้ำตาล ตัวผู้จะมีแผงที่คอ ส่วนตัวเมียจะไม่มีแผงที่คอนะคะ สิงโตตัวเมียจะมีหน้าที่ล่าเหยื่อ เมื่อเจอเหยื่อเสียงคำรามของสิงโตจะดังมากเลย เด็กๆลองฟังเสียงคำรามของสิงโตนะคะ น่ากลัวไหมคะเด็กๆมาดูเสือกันค่ะ เสือเป็นสัตว์ที่ดุร้าย มีเสือดาวเสือโคร่งเสือชีต้า เสือมีหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีลวดลายต่างกันค่ะ เสือจะมีลำตัวใหญ่ มีสี่ขา มีเขี้ยวสองคู่สำหรับกัดเหยื่อ เสือมันก็จะร้องเสียงดังเหมือนกันนะคะเด็กๆมาลองฟังเสียงเสือกันค่ะ น่ากลัวไหมคะ ต่อมาค่ะ มาดูหมีควาย หมีควายจะมีลำตัวอ้วนใหญ่ มีขนสีดำ หัวมีขนาดใหญ่ ตาเล็ก หูกลม หางสั้น มีสี่ขา หมีควายเป็นสัตว์ที่ดุร้าย เวลาที่ต่อสู้กับสัตว์อื่น จะใช้ขาตะปบ และก็กัดด้วยฟันอย่างรุนแรงนะคะ น่ากลัวมากเลย ต่อไปแรดค่ะ มาดูแรด แรดก็เป็นสัตว์ที่มีลำตัวขนาดใหญ่ มีตาเล็ก ปากงุ้มเป็นรูปสามเหลี่ยม หรือเป็นรูปสี่เหลี่ยม มีหนังที่หนานะคะ มีขาสี่ขา มีสันจมูกที่งอกออกมา เรียกว่านอ นะคะ ซึ่งเป็นอาวุธในการพุ่งชน หรือเรียกว่าเขาของแรดนั่นเองค่ะ ต่อไปช้าง ช้างเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ มีงวงยาว หูกลางขนาดใหญ่ ขาใหญ่ มีกี่ขาคะเด็กๆ มีสี่ขาเหมือนกันค่ะ ช้างไม่ใช่ว่าจะมีนิสัยดุร้ายไปเสียเลยทีเดียวนะคะ เว้นเสียแต่ว่า ในบางขณะ เช่น เวลาที่ช้างตกใจ ช้างก็จะมีนิสัยดุร้าย และจะทำร้ายช้างด้วยกันเอง หรือทำร้ายคนที่อยู่ใกล้ๆ ตลอดจนสิ่งของอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆเช่นกันค่ะ สัตว์ดุร้ายเหล่านี้นะคะ ที่อยู่ของเขาก็คือ อาศัยอยู่ในป่า นอกจากนี้ก็ยังมีอยู่ในสวนสัตว์ด้วยนะคะ สัตว์ที่นำมาไว้ในสวนสัตว์ ก็เพื่อให้คนทั่วไป หรือให้นักเรียนเข้าไปชมเพื่อการศึกษาหาความรู้ หรือเป็นการไปพักผ่อนได้ค่ะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ดุร้ายที่เป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะคะ มาดูจระเข้กันค่ะ จระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ดุร้าย มีรูปร่างลำตัวยาว มีหางที่แข็งแรง และมีสี่ขา มีลักษณะคล้ายกับตัวเงินตัวทอง แต่ตัวเงินตัวทองจะเล็กกว่าจระเข้นะคะ และเป็นสัตว์ดุร้ายเหมือนกันค่ะ ฮิปโปโปเตมัส เป็นสัตว์ที่มีนิสัยดุร้ายแล้วก็ฉุนเฉียวมากเลย เป็นสัตว์ที่มีรูปร่าง อ้วนกลมใหญ่เถอะทะเหมือนหมู มีหัวใหญ่ มีปากกว้างมาก มีเขี้ยวล่างยาว ซึ่งเป็นอาวุธในการต่อสู้และป้องกันตัวเอง สัตว์เหล่านี้นะคะ จะอาศัยอยู่ในน้ำ เป็นสัตว์ที่นำมาเลี้ยงในสวนสัตว์ค่ะ เราจะนำมาเลี้ยงในบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีนิสัยที่ดุร้ายมากเลยค่ะ สัตว์ที่ดุร้าย เป็นสัตว์ที่มีอันตราย เด็กๆต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองจากสัตว์ที่ดุร้ายนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าไปเที่ยวในสวนสัตว์ เด็กๆต้องไม่เข้าไปใกล้ๆสัตว์นะคะ ไม่เข้าไปใกล้ให้มันมากเกินไป หรือว่ายื่นแขนขาเข้าไปในกรงขังสัตว์นะคะ ไม่นำอาหารไปป้อนสัตว์ค่ะ ไม่แหย่ให้สัตว์เกิดความโมโหนะคะ แล้วก็ไม่ปีนป่ายขึ้นไปบนราวเหล็กที่เป็นกรงขังสัตว์นะคะ เพราะอาจจะถูกสัตว์ทำอันตรายได้ค่ะ เด็กๆได้รู้จักสัตว์ที่ดุร้ายที่เป็นสัตว์บก และก็สัตว์ที่อยู่ในน้ำไปแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะมีอะไรบ้างคะ เสือ สิงโต หมีควาย หมีแรด มีช้าง จระเข้ ฮิปโปโปเตมัส เดี๋ยวเรามาทบทวนในแบบฝึกหัดกันอีกนะคะเด็กๆ
ไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยค่ะ คุณธรรมนำความรู้นะคะ แล้วเปิดหน้าที่ 26 เลยค่ะ เรามาดูกันค่ะ ในหน้านี้จะให้ทำอะไร เรามา อ่านคำสั่งกันเลยค่ะเด็กๆ เขียนคำตอบที่สัมพันธ์กับภาพ เขียนคำตอบที่สัมพันธ์กับภาพ เรามาดูก่อนนะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง ภาพนี้คืออะไรคะ หมีค่ะ ต่อไปภาพนี้คืออะไรคะ ควายค่ะ ต่อไป เสือ แล้วก็ม้า แล้วก็ ช้างมาดูค่ะ เรามาดูก่อนนะคะคำที่เขาเขียนไว้มีคำว่าอะไรบ้าง คำแรก อ่านว่า ควาย คอวอายอควายนะคะคำที่สอง อ่านว่าหมี หอมออีหมีค่ะคำที่สามคือ เสือ สอเอือเสือ ต่อไป คำที่สี่คือ ช้างชออางอช้างไม่โทช้างค่ะคำสุดท้ายคือม้า มออามาไม่โท ม้า แล้วก็มาดูว่า คำไหนที่สัมพันธ์กับภาพมาดูคำแรกค่ะคำว่าควายเอ๊ะแล้วภาพควายอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะเด็กๆก็นำคำว่าควายมาเขียนลงในช่องนี้เลยค่ะ มีตัวอะไรบ้างนะคอควาย วอแหวน สระอา ยอยักษ์ค่ะ ต่อไปนะคะ คำที่สองค่ะ คำว่า หมี คำว่าหมีภาพหมีอยู่ตรงไหนนะ ภาพหมีอยู่ตรง นี้ เขียนคำว่า หมีลงไปค่ะ หอ มออี หมี มาดูภาพต่อไปค่ะคราวนี้เรามาดูภาพกัน ภาพอะไรคะภาพสัตว์ เสือใช่ไหมคะ คำว่าเสือ เราเขียนไปแล้วคำสองคำควายกับหมี ต่อไปคำว่าเสือสอเอือเสือนำมาเขียนตรงนี้เลยค่ะ สอเอือเสือ เสือเขียนไปแล้ว ต่อไป เหลือคำว่า ช้าง ช้างภาพช้างอยู่ไหนนะ ช้างตรงนี้ใช่ไหมคะ นำคำว่าช้างมาเขียนใส่ลงไปค่ะชอ อา งอช้าง ไม่โท ช้างเขียนไปแล้วเหลือคำสุดท้ายแล้วก็ภาพสุดท้ายคืออะไรคะ คือม้า เด็กๆก็ นำคำว่าม้ามาเขียนลงไปเลยค่ะ มออามา ไม้โทม้า เสร็จเรียบร้อยค่ะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองลงไปด้วยนะคะข้างล่างนี้ชั้นอะไรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูหน่อยก็จบเพียงแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย